ครับสวัสดีครับพี่น้องครับก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวครับ ก็ หลังจากที่เราทำเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับเฮาหมักได้แค่2มื้อเท่านั้นครับพี่น้องหญ้าเฮาเบิดนะครับเบิดเลยนะครับเนี่ยเมื่อเช้าก็เอาฟางไปยายให้งัวกินนะครับเนี่ยมาแลงสิเอาเปลือกมันล้างหมักยีสต์ไปให้วัวกินนะครับอันนี้หมักได้2มื้อนะครับแต่ ก็จำเป็นต้องเอาไปให้งัวกินนะครับเพิ่นผู้เคยเอาเปลือกมันสดให้งัวกินก็ยังกินได้นะครับแต่อันนี้หมัก2มื้อเฮาบ่ได้ใส่ยูเรียนะครับก็บ่จำเป็นต้องไปรอยูเรียให้มันสลายพิษยูเรียไปก่อนจังค่อยไปให้มันกินนะครับเฮาบ่ได้ใส่ยูเรียก็แค่เป็นเติมหวานด้วยกากน้ำตาลดีน้ำตาลและน้ำตาลทรายแดงนะครับ ครับเดี๋ยวมื้อนี้มาเปิดเบิ่งครับพี่น้องครับ2มื้อมันสิหน้าตาเป็นจังไดนะครับแล้วเอาไปให้งัว งัวสิพ่อสิกินได้พ่อสิกินดีให้บ่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ก็หอมหุ่นๆนะครับ พ่ออุ่นๆนะครับพ่ออุ่นๆ <laughs> กะสิพ่อให้ งัวได้กินอยู่นะครับพี่น้อง คันเฮาหมักแบบนี้นะครับมันก็สิมีส่วนที่มัน มีอากาศเข้านะครับ คันหลังจากนี้คันหมักไปโดนๆหน้ามันอาจสิออกสิเป็นสีดำๆนะครับแต่อันถามว่าดำๆมันกินบ่นะครับมันกินคือเก่านะครับพี่น้องบ่แม่นว่ามันดำแล้วมันบ่กินนะครับมันบ่ได้ว่ามันเน่าไปซะเลยนะครับยกเว้นที่มันสิขึ้นล่านะครับพวกที่ขึ้นล่าก็คือเป็นหมู่เป็นล่าเลยอันนั้นบ่กินนะครับแต่คันเป็นสีดำเปลี่ยนสีอันนั้นกินให้นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาเอาไปให้งัวกินนะครับแต่มื้อนี้มันมาแค่2มื้อเฮาก็สิใส่ห้ำโรยหน้าเป็นท็อปปิ้งให้งัวกินนะครับครับพี่น้องเดี๋ยว เฮ็ดเองบ่ได้นะครับให้ พี่ดอกปอแต่งนะครับกับพี่สงปอดซิ่งนะครับเป็นคนเฮ็ดซอยก้อนนะครับในห่วงอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวไว้แล้วเดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดเองนะครับครับ
ลุย
ก็ งัวปีศาจครับ เห็นก็รู้ว่าเป็นแนวกินนะครับได้กินที่คุ้นเคยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วก็กินก็มันก็มักแห้งแหละครับเปลือกมันล้างหมักยีสต์ได้กิน กากน้ำตาลกินมันหมักนะครับก็เป็นกินที่คุ้นเคยนะครับลองซองหุ่มรถนะครับหุ่มรถนี่ก็มาปิดคอกไว้ก็มา เฟียมาซองเบิ้งนะครับทั้งที่รู้ว่าเจ้าของสิได้กินแท้ๆเดี๋ยวเราเอาลำโรยหน้าเป็นท็อปปิ้งให้นะครับ เพื่อสร้างความคุ้นเคยในการกินนะครับ ว่างัวมันสิกินดีกินเกลี้ยงให้เฮาบ่นะครับ ครับกะ มื้อนี้ก็สิเป็นเปลือกมันล้างหมักยีสต์เป็นมื้อแรกนะครับหลังจากที่ กินหญ้ามายาวๆนะครับแล้วก็ตอนนี้หญ้าเบิดแล้วนะครับมาลุ้นกันครับว่ามันหมัก2มื้อนะครับอาจสิบ่ได้ทันเป็นส้มย้อนนะครับแต่ก็ เบิ่งแล้วเบิ่งความกระตือรือร้นนะครับจากที่ได้กินน่าสิกินดีครับพี่น้อง มาลูกมาคอกเร็ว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  ครับพี่น้องก็ ถือว่างัวกินดีนะครับ เปลือกมันล้างหมักยีสต์ที่ยังหมักไม่ได้ที่นะครับหมัก ไว้แค่2 มื้อเท่านั้นครับพี่น้องแต่ก็ถือว่างัว ให้ความสนใจในการกินเป็นอย่างดีนะครับก็จักว่าจักหิวหรือจักว่าหมักนะครับพี่น้อง ก็ย่านดาบ้านะครับว่าหมัก2 มื้อคือเอามาให้งัวกินนะครับอาจจะมีสาร อะไรบางอย่างอยู่ในเปลือกมันที่วัวยังไม่สามารถที่จะกินได้นะครับเอาง่ายๆว่า งัวนะครับ คันอันใดที่มันกินบ่ได้งัวเขาสิบ่กินนะครับส่วนใหญ่งัวสิบ่กินพิษนะครับคันกินแล้วว่ารู้สึกว่ามันเป็นพิษหรือว่ามัน มีพิษเนี่ยงัวเขาสิบ่ต้องเลยนะครับพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับจังซี่ก็ ชื่นใจนะครับ ในห้วงแล้งๆแบบนี้นะครับ ในห้วงหนาวหรือถึงแล้งนะครับ ตอนที่บ่มีหญ้านะครับ มันสิเป็นห้วงระยะเวลาที่สิได้ลงทุนกับการเลี้ยงงัวนะครับ ผมก็สิถือว่าได้เป็นการลงทุนจริงๆ ในการเลี้ยงวัวในแต่ละปีของผมนะครับ ก็สิตก อันนี้ 4 ตันก็อยู่ 5,000 ก็สิตกประมาณเดือนละ 5,000 นะครับ ก็สิอาจสิใช้ระยะเวลาตั้งแต่ธันวา มกรา กุมภา มีนา ก็สิประมาณ 4 เดือนนะครับ ทั้งปีกับงัว 10 กว่าโตสิอาจสิลงทุนแค่ 20,000 นะครับ ในห้วงอื่นก็สิเป็นตัดหญ้าให้งัวก็มื้อละ 20 บาทนะครับ แต่ในห้วงนี้มันได้ลงทุน แต่มันก็จะเป็นการที่เราได้เลี้ยงวัวสบายที่สุดนะครับ มันสิบ่ได้ไปลำบากตัดหญ้า เสียเวลาไปตัดหญ้าให้งัวนะครับ คันเฮ็ดเองได้ก็สิแค่นั่นแหละครับพี่น้อง ก็ไปควัดเอาเปลือกมันใส่คูถัง แล้วก็มาเทให้งัวนะครับ ชาปัญญาฟาร์มไม่ได้เป็นช่องที่แนะนำวิธีการนะครับ เฮานำเสนอวิธีการเลี้ยงของเฮานะครับ เฮาบ่ได้แนะนำให้เลี้ยงคือเฮานะครับ เพราะว่าการเลี้ยงวัวเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ แต่ละคอกแต่ละฟาร์มอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บ่มีผิดบ่มีถูกนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของพี่น้อง แล้วแต่บริบทของแต่ละพื้นที่นะครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับ EP นี้ ชาวปัญญาฟาร์มขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใน EP ต่อๆ ไปครับ สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม